สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำผลไม้นะคะ ชนิดนี้ที่แม่เขาอยากได้นะคะ อันนี้ชื่อว่าเอบิลหรือว่าอะบิวนะคะ แม่เขาสั่งออนไลน์มาค่ะ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ต้นเอบิลนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกที่สวนนะคะ สั่งมาหลายต้นเลยค่ะ ต้นเอบิลนี้นะคะ ก็เป็นผลไม้ที่ยังแปลกใหม่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะลองปลูก เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ด้วยลักษณะแล้วอ่ะมันก็น่ารักดีนะคะ เนี่ยลูกเขาจะเป็นแบบนี้ และเนื้อในเขาก็จะน่ารักดี นี่ ที่สวนนะคะ ก็ยังขายต้นมะยงชิดพันทูลเกล้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มะปรางหวานทองใหญ่นะคะ ด้านหลังนี้ถ้าท่านใดอยากจะได้ต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดพันทูลเกล้าก็มาซื้อได้ที่สวนนะคะสำหรับผลไม้อื่นๆเนี่ยที่สวนก็พยายามจะ นำมาปลูกแล้วก็ทำกิ่งพันธุ์ขายอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ ก็เป็นต้นที่แม่เขาสั่งมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองปลูกกันดูนะคะ ที่สวนหลายต้นเลยทีเดียวค่ะ อ๋อ นี่เป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะ อย่างลูกเอบิลเนี่ย เนื้อในเขาจะเหมือนเยลลี่เลยค่ะ ลูกเขาคล้ายแอปเปิลนะคะ น่ารักดี ถ้าอยู่ในสวนก็คงจะแบบว่า น่ารักน่ารักนะคะ ห้อยเต็มไปหมดเหมือนมีแอปเปิลอยู่ในบ้านเลยค่ะ เนี่ย นี่เขาแถมมาให้ลูกหนึ่งด้วยนะคะ
ผลเขาก็จะสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกกันว่าเขาจะออกตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราก็เลยอยากปลูกนะคะ ส่วนเราก็เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ ก็เริ่มจากปลูกต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานมากค่ะ ก็จะได้ผลผลิตจากที่เห็นในคลิปนะคะ ที่ช่องเขาโปรโมทก็น่าจะประมาณ 2-3 ปีค่ะ ก็จะได้ผลแล้วนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองผ่ากันนะคะว่า เอบิลเป็นยังไงนะคะ แตงไทยก็จะมาทานด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองผ่ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ แล้วก็ลองผ่ากันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าเนื้อมันแบบเป็นเจลลี่เจลลี่นะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ลองผ่า ผ่าง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ แตนเต้นเต้น เดี๋ยวลุ้นเหลือเกิน เพราะว่าได้มาแค่ลูกเดียวค่ะ ยังไม่เคยทานเลยนะคะ เกิดมานี่ยังไม่เคยทานเลย นี่ค่ะ ลูกเป็นแบบนี้ แล้วก็เนื้อก็เหมือนเจลลี่นะคะ เดี๋ยวลองผ่านิดนึง สวยงาม ไปลองทานดู แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทานกันยังไงแต่ก็น่าจะปอกคล้ายๆอย่างนี้ นี่เนื้อก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ดึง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 เลยเหมือนเจลลี่เลยค่ะ อุ้ย นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ รสชาติก็จะแบบหวานๆชุ่มคอดีนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวต้องไปสั่งมาทานแล้วนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยผมก็จะพยายามปลูกให้ได้เยอะๆนะคะ เราจะมาทำกิ่งพันธุ์ขายให้ลูกค้าค่ะ นี่นะคะ 1 ลูกก็จะมีเมล็ด 4 เมล็ดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปเพาะนะคะ เม็ดก็ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
เราไปดูต้นใหญ่ๆของสวนใสในฝันไร่ภูสีเงินกันนะคะ
ผม พามาดูเอบิล ต้นนี้ไม้เพาะเม็ดนะครับ ผลก็ใหญ่มากแต่ตอนนี้แมลงวันทองลงนะครับผลไม่ได้จำหน่ายแล้ว อายุต้น5 ปีครับผม ไม้เมล็ดอยู่ที่การดูแลนะครับผม เนี่ยถ้าลูกมันอยู่อย่างนี้ก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยสำคัญ นะครับ นี่ฮะดูความดก นู่นนะฮะดกจนยอดเอ็นเลยเพราะว่ารับน้ำหนักเยอะนะครับ
พอเห็นผลผลิตแบบนี้นะคะ เราก็อยากจะปลูกให้ได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องมีต้นแบบนี้ค่ะ ต้องเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถ้าชอบอะไรเราก็ปลูกเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือมะปรางหวานพันงามงอนค่ะ ที่บ้านก็มีอยู่ต้นเดียวด้านหลังนะคะนู่นที่จะเห็นว่าเป็นพวงอยู่ข้างหลังที่หัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดู ลูกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เขาชื่องามงอน เพราะว่าผลเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบงอนๆแบบนี้ค่ะ นี่ ปีนี้มะยงชิดหรือก็มะปรางหวานนะคะ ก็แบบว่าแอบสุกกันนะคะ แบบว่ามีเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีค่ะ ก็จะมีมะปรางหวานนะคะ ที่บ้านส่วนใหญ่อะที่เราขายกิ่งพันธุ์อะก็จะเป็นพันธุ์ทองใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ สุวรรณบาทบ้างนะคะที่มีหลายต้นแต่งามงอนเนี่ยเรามีต้นเดียวก็เลยไม่ได้ขยายพันธุ์อยากให้ต้นเขาใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำกิ่งพันธุ์ขายนะคะ นี่ค่ะก็จะเอาไว้ทานนะคะ น่ารักดี บนต้นก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบนต้น แม่บอกว่ามันมีตัวมิ้มอยู่นะคะ ก็คือ ค่อยๆพูดแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นงอนๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็เลยชื่อว่า มะปรางหวานพันงามงอนนะคะ นี่ค่ะมี ผู้ช่วยมาแล้ว จะกินเหรอลูก อิ่มแล้ว นี่บนต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหลืออยู่อีกหนึ่งพวงสียังแบบว่ายังไม่สุกจัดก็เลยไม่ได้เก็บมา มีไว้ต้นเดียวค่ะ พอเขาได้กิ่งพันธุ์มา เวลาที่เรามีสวนนะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะคะ หลายๆพันธุ์ที่บ้านก็พยายามหาต้นนู้นต้นนี้มาปลูกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมีผลไม้ไว้ทานนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยมะปรางหวานพันงามงอน รอเวลาไม่นานค่ะ เราเผลอแป๊บเดียวนะคะ ถ้าเราปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เราก็จะมีผลไม้แบบนี้ไว้ทานหลากหลายเลยค่ะ อยากให้มาปลูกมะยงชิดพันทูลเกล้าของที่สวนกันนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยเราจำหน่ายมะยงชิดพันทูลเกล้านะคะ แล้วก็มะปรางหวานพันทองใหญ่ด้วยค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจกิ่งพันธุ์มะยงชิดพันทูลเกล้านะคะ หรือว่าจะเป็นมะปรางหวานพันทองใหญ่เป็นแบบกิ่งทาบนะคะ ของที่สวนเราจากต้นแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยม แล้วก็ที่ช่อง YouTube สวนมะยงชิดรัตนานิยมค่ะ